สวัสดีค่ะ พวกเราเฮฮาทีวีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เราเป็นแฟนกันหนึ่งวัน อี พี ที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปซื้อต้นไม้ดอกไม้กัน เพราะว่ามีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากว่าเราแบบว่าเออขอเป็นแฟนกันได้ไหมพี่อีกได้ไหม <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนไปซื้อไม้ที่ไหนไปดิเร็ว เร็ว เออเนี่ยเจมวันนี้จะซื้ออะไรให้เรา
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันที่นู่นนะ ผมจะไม่บอกมัน รอไปดู
บอกหน่อย
ไม่บอก
อยากรู้ สักนิดนึง
ไม่
บอกมาว่าใบไม้สีอะไรแค่นั้น
ไม่รู้ยังไม่ยังไม่เห็นเลยจะรู้ได้ไง
เอายังไปดูกัน เออเจมถ้าแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราจะเหมือนยายาป่ะแล้วแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยราคามันจะขึ้นมา
คิดยังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คิดยังไง
คือเหมือนยายาตรงไหน
ไม่อยากรู้อยากรู้ ดูดิดูนะ เหมือนปะ คอมเมนต์นะครับ
เฮ้ย อย่ามาคอมเมนต์กันนะทุกคนรับไม่ได้ ไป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 ดูที่นู่น โอ้ย เห็นไหมเนี่ยรถติดอีกแล้วเนี่ยอุ้ยเบื่อว่ะ เจม ก็มาหลับอีก ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วค่ะที่ตลาดหน้าสวนจตุจักรค่ะ ก็วันนี้จะไปซื้อต้นไม้กันเจมจะซื้อต้นไม้ให้ไหมใช่ไหม
ใช่เนี่ยครับตรงโน้นนะครับ
เห็นไหม
เอ้ยไม่ใส่หน้ากากด้วย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้จะให้ดีเราลองคบกันเธอกับฉันเธอกับฉัน
หาหูไม่เจอ
ปิดแค่จมูกก็พอละมั้ง
จมูกด้วยซื้อต้นกระบองเพชรไปตั้งไหม
ไม่เอาต้นกระบองเพชร ไม่อยากได้แล้ว
ดีอ่ะต้นเล็กๆน่ารักด้วย
เฮ้ยยังไงนะตัวเล็กๆฮะ
ต้นเล็กๆน่ารักด้วย
เอ้ย
ผมจะดมต้นไม้
สุดออกซิเจน
ฮ่าได้ออกซิเจนละไปกลับบ้าน พี่เขิม
วะ
เอาต้นไหนเอาต้นไหนดี
ให้อย่างวะ
อู้ต้นนี้สวยมากเลย เอาเหรอ
มหาเฮงเฮ้ย อันนี้ เอาอันนี้เลย
มหาเฮง
ว่านนางขุมไม่มีว่านกระสือเหรออยากเลี้ยงอ่ะ
ซื้อไปพี่โนผูกผ้าสามสีแน่เลยต้นนี้
เกินเกิน
เราไปดูข้างในกัน
เราไปดูข้างในไปดูอีกร้านเฮ้ย รวยไม่เลิกเย้เย้ เอ้ยต้องมาแล้ว
จะเอาต้นนี้ไปตั้งในห้อง
อะไรอะไรเขาใครเขาตั้งอย่างนี้กันในห้องเขาซื้อต้นพงต้นโพนู่นเลย
ทำไม
เอาไปหัวใจสองก้อน เฮ้ยลูกหัวใจ งี้จะให้ดีเราลองคบกัน
ต้องจัดนะ
อย่าอย่าจับ
ต้น หอยะหอยะ ต้นหอยะ ได้เฉยโยงเข้ามุกนี้ได้ไงเนี่ย
หยิบแค่ต้นไปกระถางไม่ให้
พี่ครับ เอาต้นนี้ครับ
อันนี้ต้นอะไรเอ้ยไม่ใช่มันมีอะไรอ่ะ
โหยาก
มันเป็นไง
โหยาก หอยะ
สาระแหน่
ได้แล้ว
ได้แล้วต้นต้นอะไรนะ
ต้นหอยะ ขอดูก่อน
When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love.
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้จะให้ดีเราลองคบกันเธอกับฉันเธอกับฉันในทุกวันและแบ่งปันหัวใจเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ในเมื่อเธอก็ไม่มีใครในลึกๆฉันก็ชอบเธอและก็คิดว่าเธอก็ชอบเหมือนกัน เออเนี่ยไหนๆเราก็ได้ต้นไม้มาแล้ว ขอพาไปดูสัตว์หน่อยเถอะ
ก็ดีเดี๋ยวพาไปนะครับทุกคนเขาจะพาเมย์ไปดูสวนสัตว์อะไปสวนสัตว์ปะ
เอ้ย สัตว์เลี้ยง ไม่สัตว์เลี้ยงไม่
โอเคเราจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงก็ได้
ไปเร็วเผื่อได้มดสักตัวมาเลี้ยง ไปดูกระเป๋าก่อน
เจมส์ อ่าน
ดูกระเป๋าก่อนได้ไหม
มะม่วงตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยนะ โอ้ย น่าจะลูกละสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยสวยปะ
ไม่สวย สวยก็ได้ยอมก็ได้วันเนี้ยวันนี้ยอมก็ได้สวยมากเลย
นี่สวยไหม
สวยสวย
อยากได้แบบสีขาว
ไม่ไหวบอกไว้
ป้าหน่อยดิ
สวยวันนี้ก็สวยครับ ทำเดินซื้อของก็กับผู้หญิงเราก็ต้องทำใจนะครับ ต้องปล่อยเขาเลือกนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาถามอะไรมาเราก็ต้องบอกว่าสวยนะครับหรือไม่ก็บอกว่าดีก็ได้นะครับอย่าไปเถียงเลย อุ้ยสวยมากเลยวันนี้ ไปเถอะเสร็จยัง
อ๋อ ได้
เจมส์มองอะไรอะ
ฮะ
มองอะไร
ก็มอง มองไปทั่วมองหาของว่าไปซื้อของร้านไหน อุ้ยดีมากเลยสวยมาก
หนู ขอบคุณทุกคน ไปไปไปกิน
โคอ๋อโคกุนก็อะไรโคกุนโคกุนอ๋อโคกุน สายตาสั้นด้วย
หน้าสีชมพู
ไม่อยากดูสัตว์แล้วพามาดูละ
เฮ้ยน่ารักเมื่อกี้มันสบตา
เพียงสบตาเท่านั้น
ไซบีเรียนไซบีเรียนเดี๋ยวนะ ดูตัวนี้ดิ มันปังเนาะ
เมื่อกี้มันวิ่งแล้วมันก็กระโดด ตัวสีขาวมันนั่น
เกินไปไหม กระต่ายตัวใหญ่ไปปะ ตัวใหญ่ไปปะ คนเอาหน้ารวมกันน่ะ
ตัวนี้เกี่ยว
น่ารักอ่ะ
ตัวนี้วิ่ง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม
ไม่ไม่เหนื่อยเลย
เออไม่เหนื่อยเลย
นั่งมองสาวอย่างเดียว กระชุ่มกระชวยมากเลย
นิสัยไม่ดี
หยอก ก็มากับเมย์แหละใช่ครับนี่ก็คือ ก็เพราะว่ามากับเมย์นะครับผมก็เลยได้สองสาวไงครับ ใช่ไหม
อะไรวะ น้องดูมาคนนิสัยไม่ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
subscribe
ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลา
ไปก่อน
สวัส
ดี
ค่ะ และถ้าชอบหรืออยากให้เราเป็นแฟนกันอีกก็อย่าลืมไปคอมเมนต์มาข้างใต้ข้างนี้ด้วยนะแล้วแบบว่าเอออยากให้เราไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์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 มาด้วยนะ บ๊ายบาย
사랑해요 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 사랑해요.